ลูกหลานขององค์เทพองค์เทวดาเหมือนกัน นั่นแหละเป็นเทพเป็นพรหมลงมาเป็นจากฟากฟ้าสุราลัยเช่นกัน ติดตามพระคุณเจ้ามาอีกเช่นกัน ขอให้เชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไป อย่าไปหลงผิดหลงทาง เป็นสายยานของปู่ศรีสุทโธนะ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติไปศรีสุทโธ ท่านดลจิตดลใจขึ้นมา มิฉะนั้นเจ้าก็จะได้หลงผิดหลงทางไปอีกมากมาย จะตกทุกข์ได้ยาก จะหลงผิดหลงทางไปกับพวกสิ่งอธรรมหรือพวกพยามารที่กำลังเตรียมการไว้แล้ว เจ้ารู้เท่าไม่ทันถึงการเขาดอก ขอให้เชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไป จะมีบารมีเหนือกว่าและจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามจิตของตัวเอง ด้วยสื่อด้วยปู่ศรีสุทโธ พระแม่ย่าศรีสุภมา และปู่อนันตนาคราชที่มีความผูกพันอีกพระองค์หนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นและเรียกหาท่านปู่อาราดบททุกพระองค์มีจริง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิตในใจของเจ้า เจ้าเรียกหาเถิด จะมีแต่ข้ามีแต่คุณทั้งปู่อนันต์ปู่ศรีสุทโธ มีทั้งจิตของเจ้าที่เชื่อมั่นต่อแม่ศรีปทุมมา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิตในใจของเจ้า จงรักมั่นจงศรัทธาอันแรงกล้าต่อไป และแม่โพธิสัตว์กวนอิม ทุกสิ่งทุกอย่างจงรักมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าต่อไป และปู่ดำแสงจันทราอีกพระองค์หนึ่งที่จะต้องศรัทธาอันแรงกล้าคือพระคุณเจ้าวัชรอิโตคือสายยานนารายณ์วตารนั่นเอง เรียกหาท่านเรียกหาท่านนะ ตั้งใจปฏิบัติไป ตั้งใจปฏิบัติไป แล้วจะรู้ค่ารู้คุณในการปฏิบัติ แล้วจะรู้ว่าบารมีขององค์เทพท่านจะได้ช่วยเหลือได้ในสิ่งต่างๆที่ติดขัดหรือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างจากพยามาร เราจะพ้นทุกข์ในการปฏิบัติและสร้างบุญสร้างบารมีนะ ตั้งใจปฏิบัติไปนะ อย่าลืมคำสอนของปู่แดง อย่าลืมคำสอนของปู่ดาบส เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ พญามารตามทันแล้ว หลีกเลี่ยงให้พ้นด้วยบุญกุศลและบารมีของเจ้า ที่จะต้องปฏิบัติเดินตามรอยพระคุณเจ้านะ ตั้งใจปฏิบัติไป พ้นทุกสิ่งทุกอย่าง พ้นด้วยบุญ พ้นด้วยการปฏิบัติ พ้นด้วยเทพองค์เทวดาที่จะมาปกปักรักษานั่นเอง